เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mongkol Channel นะฮะ โอเคมาวันนี้เราจะมารีวิวปืน RPG ไซส์ฉบับเด็กเล็กนะทุกคนเล็กก็ถึง เล็กนะทุกคนรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นรูปปืน อะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นรูป RPG นั่นแหละนะข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะเป็นอีกหลายแบบเลยต้องต่อนะทุกคน ต้องต่อนะต่อปืนมีปืนอะไรอีกเยอะแยะเลยที่ต้องได้แต่ผมไม่ได้เอานี่มาโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคนมาแกะกันเลยดีกว่า แกะยากหน่อยนะทุกคน โอเคออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อย่างแรกที่ออกมาก็เป็นเครื่องมือประกอบนะทุกคน นี่ นี่ ก้าวออกมาเป็นอย่างนี้นี่ มันน่าจะเป็นปืนที่โหดที่สุดนะ หรือเป็นปืนที่ต่อง่ายนี่ ก็เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมา หาของในนี้กันเลยโอ้จะเอาเทออกมาเทออกมาโอ้โห โอ้อันนี้ก็ น่าจะเป็นที่ตั้งโชว์มานะเพราะว่ามันเหมือนที่ตั้งโชว์ดาบคาตานะเลยผมก็เลยคิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลยนะเริ่มต่อนะทุกคน โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกประกอบอันนี้เสร็จเรียบ เอาวันนี้มาต่อไว้ตรงนี้เหรอ นี่นะทุกคน อันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้โอเคใส่เข้าไปได้ทุกคน ใส่เข้าไป แล้วก็ เอาชิ้นส่วนนี้มาใส่ไว้ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อะ ไม่ใช่เดี๋ยวขอดูใหม่สิ อ๋อผิดทางนะทุกคนใส่ผิดใส่ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอดูทางก่อนใช้อันนี้ อ่ะใส่เข้าไปนะทุกคนใส่เข้าไป ใส่ ใส่เข้าไป โอเคนะ เราจะมาเริ่มต่อกันต่อไป อย่างความเร็ว แล้วก็เหมือนจะใส่อันนี้เข้าไปดิจ๊ะคน ใส่เข้าปุ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เอาอันนี้มาใส่ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว ใส่เข้าไปใช่เชิบ ใส่เข้าไปแล้วก็เอา อันนี้ใส่เข้าไปใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปนะทุกคน ใส่เข้าไป แล้วก็เสร็จในที่เรียบร้อยปืน RPG ไซส์ฉบับเล็กนะทุกคน เดี๋ยวจะวางก่อนไปนะนะทุกคน เดี๋ยว